nimrod หุ่นสังหาร mutant จากอนาคตผู้เป็นวิทยาการขั้นสูงของหุ่น sentinel ตัวนี้คือใคร ไปดูกันครับ nimrod คือหุ่น sentinel จาก earth แปดหนึ่งหนึ่ง หรือช่วงเวลาในอนาคตที่เหตุการณ์ Day of Future Past เกิดขึ้นครับ เขาเป็นหุ่นสังหารที่มีความก้าวหน้าที่สุดในช่วงเวลานั้น และถูกวางให้เป็นยุคสมัยใหม่ของเหล่า sentinel ภูมิหลังของ nimrod จะเกี่ยวโยงเข้ากับเคทไพรซ์และเรเชลซัมเมอร์ครับ เพราะหลังจากแผนย้อนเวลาไปแก้ไขอดีตนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาของ earth แปดหนึ่งหนึ่ง ได้ ทั้งคู่จึงพุ่งเป้าไปที่การทำลายโปรเจกต์ nimrod แทน เคทตั้งใจจะพลีชีพในภารกิจนี้ครับ แต่เธอก็ต้องการให้เรเชลมีชีวิตต่อไป เคทจึงแอบทำข้อตกลงกับฟินิกซ์ฟอร์สในตัวของเรเชล โดยเธอขอร้องให้ฟินิกซ์ใช้พลังพาเรเชลกลับไปยังอดีตเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทว่าเมื่อถึงเวลาที่วางไว้ คลื่นพลังจากการเดินทางข้ามเวลามันดันไปเปิดการทำงานของ nimrod ตัวต้นแบบ ทำให้มันตรงเข้ามาจัดการกับเคทและเลียนแบบกระบวนการย้อนเวลาที่เพิ่งเกิดขึ้นเพื่อตามล่าเรเชลครับความน่ากลัวของ nimrod คือการที่เขาสามารถวิเคราะห์พลังพิเศษของสิ่งมีชีวิต และทำการประมวลผลระหว่างการต่อสู้เพื่อปรับตัวหรือตอบโต้ความสามารถของคู่ต่อสู้ได้ นั่นหมายความว่าตามปกติแล้ว เราจะไม่สามารถใช้ท่าโจมตีท่าเดิมใส่ nimrod ในการต่อสู้ได้ครับ ทางด้านกายภาพ nimrod มีความแข็งแกร่งและความทนทานในระดับเหนือมนุษย์ครับ เขามีกำลังมหาศาลที่สามารถยกของหนักได้ถึง หนึ่งร้อย ตัน สามารถต้านทานความเสียหายได้ในระดับสูง และยังมีโปรแกรมสำหรับการซ่อมแซมความเสียหายของตัวเองแบบอัตโนมัติ แม้จะถูกฉีกเป็นชิ้นๆก็ตาม นอกจากนี้เจ้าตัวยังสามารถควบคุมส่วนประกอบต่างๆของร่างกายได้ในระดับโมเลกุล ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อย่างอิสระ ซึ่งตรงนี้ก็จะสนับสนุนการใช้อาวุธภายในตัวเขา ทำให้เขาสามารถย่อขยายร่างกายของตัวเองได้ และมีประโยชน์ในการแฝงตัวผ่านการเปลี่ยนร่างของตัวเองให้ดูเหมือนมนุษย์ครับ คิดดูว่าขนาดแข็งๆอย่างจักรนอตยังเคยโดนตบหมวกหลุดมาแล้ว จะไม่เรียกพี่แกว่าโหดได้ยังไง